มาแล้วกิจกรรมสายฟรีและสายเติม One Punch Man ไปดูเลย สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับวันนี้ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่อีกแล้วนะครับซึ่งบอกก่อนนะครับว่าเซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับก็เป็นเซิร์ฟต่างประเทศนั่นเองนะครับก็จะเข้าไทยมาเร็วๆนี้นะครับบอกเป็นวันที่ได้เลยแหละนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่ามันเป็นกิจกรรมอะไรนะครับต้องเหมือนไทยนั่นแหละนะ Lucky Royale นะครับเป็นชุดนอนนะครับของไซตามะนะครับซึ่งหลายคนอาจจะรอนะครับนี่เลยนะฮะชุดมีแยกส่วนนะครับมีหัวเหม่งนะครับ <laughs> หัวล้นนั่นเองนะครับแล้วก็ เท้านะครับเป็นรองเท้านั่นเองแต่ไม่ใส่เกิบหรือว่าไม่ใส่รองเท้านั่นเองนะครับก็ตีนเปล่าเนาะโอเคแล้วก็เป็นกางเกงนะนี่สวยมากๆนะครับกางเกงนะ ลายแล้วก็เป็นเสื้อชุดนอนนะครับ จ้าบเลยทีเดียวแล้วก็เป็นท่าทางเหมือนของไทยนะครับ มาเล่าเลยให้เราติ๊กออกนะครับ2กล่อง9เพชรเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าของไทยไม่ได้มารูปแบบนี้เดี๋ยวผมมีรูปให้นะครับของไทยน่าจะมาในรูปแบบอันนี้นะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตขึ้นนะครับขึ้นได้อยู่มั้งนะครับนี่นะครับของไทยน่าจะมาวันที่23น่าจะมาแบบว่าเป็นเซต แบบคล้ายๆแบบว่าสุ่มหาโทเค็นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็รออีกทีหนึ่งนะครับแต่มันมีรูปมาประมาณนี้นะนี่เขาการันตีแล้ว23นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นอีกรูปหนึ่งให้ดูสำหรับสายฟรีนะครับนี่สายฟรี login วันที่23จะได้บอร์ดฟรีๆนะครับก็น่าจะ confirm แล้วนะฮะเป็นบอร์ดของไซตามะนะครับหรือว่าวันพันแมนนั่นเองนะครับก็ใครที่ดูไซตามะก็จะรู้นะครับพูดไซตามะก็รู้แล้วนะครับก็เป็นบอร์ดเนาะก็เท่อยู่เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ก็เครื่องบินก็เป็นของเขาแล้วนะครับนะก็นั่นแหละนะครับนี่แล้วก็สายฟรีจะมีนี่อีกนะครับจะให้เก็บโทเค็นนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้โทเค็นเนี่ยมันมี2ตัวนะทุกคนสังเกตไอ้มุมซ้ายกับมุมขวาตรงข้างบนมุมขวาสุดเนี่ยนะครับดูดินะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะให้เก็บโทเค็นแล้วเอามาแลกอะไรนะครับก็อาจจะไปเลือกเสื้อหรือว่าแลกชุดอะไรหรือเปล่านะครับก็อาจจะตามภาพที่พี่บอมขึ้นตรงปกอ่ะนะครับก็ไม่แน่นะครับไม่แน่นะไม่แน่นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันวันที่23นู่นวันนี้เพิ่ง พี่11อยู่นะอีกตั้ง10กว่าวันแต่ผมมาอัปเดตให้ก่อนนะครับก็ดูจากรูปนี้แล้วเสื้อไอ้ซ้ายสุดเนี่ย ผมว่าน่าจะได้ฟรีนะครับแต่ไอ้เสื้อตรงกลางเป็นชุดสีเหลืองเนี่ยแล้วก็ชุดนอนเนี่ยไม่ฟรีกางเกงก็น่าจะไม่ฟรีนะครับกางเกงเป็นของนี่ฮายาเตะนะครับฮายาโตะนะครับก็นี่แหละนะครับเป็นข้อมูลดีๆนะครับทุกคนควรดูนะครับแล้วก็ผมมีข้อมูลอีก แหล่งหนึ่งนะครับให้ทุกคนมาได้ดูแล้วก็ได้เสพข้อมูลกันนะครับมันไม่ใช่เป็นข้อมูลเท็จนะมันเป็นข้อมูลจริงๆนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลยดีกว่านะครับนี่เลยนะครับ ผมขออนุญาตซูมรูปนะครับนี่ Free Fire ครับนะครับ รู้จักไหมทุกคนรู้จักไหม Free Fire ครับนะครับ Free Fire ครับไงครับนั่นแหละนะครับขอซูมรูปก่อนนะครับ นี่เลยให้ทุกคนเห็นกันชัดๆนะครับ ขอซูมขึ้นข้างบนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ครับเสื้อผมน่าจะได้ฟรีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราดูไอกิจกรรมข้างล่างนะครับนี่ดูนี่นะครับเป็นภาษาอังกฤษแต่ผมก็พอไปแปลมาแล้วนะครับผมไปอ่านมาแล้วนะครับผมก็มาสรุปให้ทุกคนนะครับก็ เขาบอกว่าเสื้อเนี่ยมันจะมาวันที่16แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะอาจจะมาในรูปแบบสุ่ม ทุกคนยังจำกิจกรรมโคโน่ได้ไหมนะฮะน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับนี่อันนี้มา16ถึง26เป็นโทเค็นให้เก็บหาเนาะ ก็มันต้องมีชุดฟรีแหละผมว่ามันต้องได้ฟรีสักชุดหนึ่ง แล้วก็ไม่ฟรีอีก2ชุดนะครับเนาะโอเคครับกิจกรรมมันก็คร่าวๆประมาณนี้แหละเนี่ยแต่กิจกรรมของเซิร์ฟนอกเขามาเป็นแบบนี้ใช่ไหม9เพชรนะครับแต่ผมว่าของเรามันมาไปแล้วของเรามันเป็นไอ้ skin ไอ้หมัดเนาะแล้วก็ท่าแต่ของเขามาเป็นชุดก่อน นะครับเหมือนของเราเลย99 49 99 199 299 399 499นะครับ เหมือนของเราได้ๆนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าชุดจ้าบมากๆนะครับชุดเท่เท่จริงนะครับ มันไม่ใส่รองเท้ามันเท่นะครับ <laughs> เตตามะนะครับ แหลมจริงนะครับ แล้วก็ข้อมูลดีๆนะครับก็ มีให้เรามาเสพกันนะครับเป็นไงทุกคนนะครับแล้วก็มีกระเป๋าใช่ไหมของเขาโอ้โหมาทีเดียวชุดท่ากระเป๋าแล้วก็บอร์ด มาให้แบบเราเสพกันเลยนะครับแล้วเรามาดูกิจกรรมของเขานิดหนึ่งนะฮะนี่กิจกรรมชุดเก่ากลับมาขายนะครับซึ่ง กิจกรรมเนี่ยหลายคนก็น่าจะอยากได้หรือเปล่านะครับผมก็เห็นชุดสวยๆเยอะนะครับนี่กิจกรรมมานานมาละนะครับอันนี้ชุดของไอ้นี่หรือเปล่าใครเคยดูแบบว่าอเวนเจอร์ไหม กัปตันไม่ใช่กัปตันนี่ <laughs> ชื่ออะไรแล้วผม Wonder ไม่ใช่ Wonder Woman ด้วยไม่ใช่นะครับที่ก็ให้เราสุ่ม555เพชรก็มีสิทธิ์ได้ชุดอะทุกคนเหมือนกิจกรรมหัวขาวอะที่มันมาครับ ก็อยากให้มันมาของเราบ้างเนาะนะครับนี่ดูข้างในได้นี่ ตัวอะไรนะที่มันเป็นอันนั้นน่ะผมจำชื่อไม่ได้ว่ะโทษทีทุกคน จำชื่อไม่ได้จริงเหมือนจริงนะ เหมือนจริงเหมือนจริงไอ้ที่เป็นฮีโร่ตัวผู้หญิงอะครับเหมือนจริงนะนี่เป็นชุดผู้ชายนะครับชุดผู้ชายก็เท่นะครับ นี่เป็นชุดไอ้ตัวตลกหรือเปล่านั่นก็แพงนะตอนนั้นน่ะตอนนี้มันกลับมาแล้วนะครับนี่เลยนะครับจำชื่อไม่ได้จริงแต่ชุดสวยมากนะครับ อันนี้ก็วันพันแมนนะครับเป็นไงกิจกรรมนอกบอกเลยว่า ดีจริงๆแล้วก็มาไทยแน่นอนนะครับอันนี้คือผมอัปเดตให้ก่อนสิ่งที่เราจะได้รับฟรีๆนะครับผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยนะ บอทแน่นอนนะครับ ได้บอทแน่นอนขึ้นรูปให้นี่บอทตัวเนี้ย1อันละนี่ครับ แล้วก็ โทเค็นแน่นอนแต่ผมยังไม่การันตีนะครับว่ามันจะให้มาแลกอะไรอาจจะเป็นเสื้อตัวนี้ตัวซ้ายสุดนี่นะครับ ไม่แน่นะหรือว่าจะเป็นกางเกงหรือว่าจะเป็นชุด สีเหลืองชุดสีเหลืองแจกฟรีปุ๊บที่แจ็คพอตแตกเลยนะ <laughs> คือแบบชุดสีเหลืองแจกฟรีนี่คือแบบสุดๆแต่บอร์ดนี่ฟรีแน่นอนผมกล้าการันตีวันที่23 login ได้บอร์ดแน่นอนนะครับแล้วก็ชุดนอนเนี่ยน่าจะมาวันที่16ไม่ก็23มาพร้อมเดียวกันกับชุดสีเหลืองนะครับเดี๋ยวเราดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะก็อัปเดตให้ละของเขามาเนี่ยของเขามาก่อนละมาพร้อมเรานะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราก็มานะครับแต่เราจะมาในรูปแบบไหนนะครับของเขามาในวันที่9ของเราก็มาวันที่23นั่นแหละนะครับประมาณนั้นนะครับก็จะกลับกันนะครับเซิร์ฟเนี่ยมาอะไรมาก่อน มันจะมาเข้าไทยเพิ่มอีกนะครับอย่างอันเนี้ยเดี๋ยวดูนะของไทยก็จะเปลี่ยนเป็นชุดผู้ชายละนะครับตอนนี้แล้วก็ตรงนี้ของไทยมาเป็นผู้หญิงละเดี๋ยวของเขาเปลี่ยนละเห็นไหมทุกคนนะครับ ของเขาจะเปลี่ยนก่อนนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้นะครับโอเคไหมนะครับตามนี้นะครับกิจกรรมของเขานำเราไป91เราก็ต้องดูกิจกรรมของเขาก่อนนะครับเพื่อเราจะได้เตรียมเพชรเตรียมทองไว้ซื้อกิจกรรมของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ผมผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยละกันนะครับเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ